เข้าแล้ว
เอออ้าวจะคุยอะไรประเด็นวันนี้จะคุยเรื่องพระกันเหรอ ที่จะคุยกันเนี่ยเรื่องข่าวล่าสุดนี่ใช่ไหม
อ๋อ มีพระอะไรบ้างนะดูโหนกระแสไม่ไม่อันนี้เลย พระชื่อพระจำยากจำยาก พระสุทินและจิตรกรน่ะนั่นน่ะ
ไม่อะผมไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้นะแต่ว่าเมื่อวานนี้ผมเปิดช่องให้พวกดรนัทดรมงคลมาขึ้น ขึ้นอยู่ มาคุยเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวไอ้อะไรพรบคุ้มครองพระพุทธศาสนาเนี่ย
อืม
ก็อยากจะฟังมุมมองอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันว่าเขาคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการร่างจะจะร่างกฎหมายเพื่อมาคุ้มครองพระสงฆ์เนี่ย ไม่ให้พระสงฆ์ทำผิดวินัยแต่ว่าบังเอิญว่ามัน มันสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีอ่ะก็เลยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเต็มที่เท่าไหร่
อ๋อ ถ้าจะถ้าจะเอาเก่งๆกันจริงๆนี่ติดคุกหมดเลยครับไม่มีใครรอด
ก็ส่วนใหญ่สื่อที่ที่ผมทำนะไม่ใช่อะไรหรอกนะผมไม่ใช่ว่าจะมาประกาศพุทธศาสนานะแต่ว่า ผมทำเพราะว่าในฐานะที่ประเทศไทยเป็นคนพุทธเป็นจำนวนส่วนมากใช่ไหม แล้วประเด็นก็คือว่าสื่อตอนเนี้ย ทั่วทั้งประเทศเนี่ยมันมันมันไปโจมตีพระหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็อยากจะฟังความคิดเห็นอีกมุมหนึ่งบ้างซึ่ง น่าจะเป็นคนกลุ่มน้อยอะนะ ว่าเขาอยากจะปฏิรูปคณะสงฆ์ยังไงก็อยากจะฟังเป็นความรู้อ่ะ แล้วก็ให้คนอื่นเขาได้รู้พุทธศาสนาในแง่มุม
อืม
แง่หนึ่งมุมดูแง่อีกแง่หนึ่งมุมด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่มัน ช่องต่างๆอะมันเชิญอยู่สามคนน่ะคุณก็เห็นอยู่ทีวีอ่ะมีจตุรงค์มีอะไรนะแพรรี่มีใครนะ เอ่อ ไอเบียร์หรือเปล่าสามคนอยู่แค่นั้นน่ะ
มหาหมีมหาหมี มหา
แล้วประเด็นคือ คนรู้พระพุทธศาสนามีแค่สามคนเหรอ
ก็เขาก็ช่ำชองที่สุดแล้วอ่ะมหาหมีก็ช่ำชองเคยบวชมาแพรรี่ก็เคยบวชมาเขาก็เขาก็มองอย่างนั้น
ใช่ไหม มีคนอื่นๆเขามองเขามอง มองมั่งผมก็เลยจัดให้เขามาให้มาคุยกัน ในอย่างหนึ่งก็ จะได้เห็นด้วยว่าเออ คนต่างศาสนานี่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมาลิดเครดิตคนศาสนาพุทธอย่างเดียวเขาก็มารับรับฟัง ใช่ไหมแล้วคนก็จะได้รู้ เอ่อว่าเออ คนพุทธด้วยกันเองเนี่ยเขาก็เห็นไม่เหมือนกันนะในเรื่องเนี้ยความเชื่อเนี่ยที่มันต่างกันในเรื่องเกี่ยวกับ
ผมก็ไปถามชาวบ้านสาคนนะผมไปกินข้าวไปข้างนอกมาชาวบ้านเขาบางคนเขาจะไม่ใส่บาตรแล้วนะเนี่ยบางคนอ่ะเขาจะเลิกเข้าวัดแล้วนะเนี่ย
เอ่อ
หนักแล้วเนี่ยวิกฤตศาสนาผมสอบถามดู ผมก็แย่ถามดูไปรักข้าวปุกข้าวแกงไป
อืม
เจ๊ไม่คุ้มไม่ค้า
อืม
เออ แล้ววิกฤตแล้วเปล่าล่ะ
เนี่ยผมก็เลย ผมก็เลยสงสัยไงว่าตกลงคนคนไทยเนี่ยเขาศรัทธาคำสอนแล้วก็ศรัทธาตัวบุคคลเนี่ย ประเด็นเนี่ย อ้าวผมถามว่า
แต่ว่าเขาใส่บาตรที่ตัว
คนในศาสนาผมเนี่ยมันไม่มีคนเลวอ่ะศาสนาคริสต์เนี่ยไม่มีคนเลวอ่ะมีคนดีอย่างเดียวอ่ะ
มีหมดเลยทุกศาสนามันก็มีทั้งคนดีทั้ง
เออสิทธิ สิทธิเอ่อศิษยาภิบาลทั้งหลายเนี่ยไม่มีคนดี ไม่มีคนละเมิดเหรอไม่มีคนผิดกฎ ละเมิดเหรอต่อให้อยู่ระ ระระดับสูงๆก็เถอะอ่ะ มี
แล้วปัญหาคือ
แต่ทำไมสื่อไม่ออกข่าวอ่ะ
เราเราออกกฎหมายไปเราจะรับได้หรือเปล่าพระต้องมาขึ้นศาลต้องมาสาบานหน้าบัลลังก์ต้องมาสู้คดี ซึ่งศาลสถิตยุติธรรมมันเป็นที่ของฆราวาส
อืม
เออทำไมไม่ตั้งศาลพระ
เดี๋ยวเออผมยังไม่รู้ไงเพราะว่าผมยังไม่ได้ฟังเต็มที่ว่าการจะเสนอเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมาคุ้มครอง เอ่อพระเนี่ยเช่นว่าจะเอาผิดสีกาเนี่ยมันมันเป็นยังไงอยากจะฟังรายละเอียดไงมันก็มันก็ มันก็มีปัญหาเรื่องเน็ตอะนะมันก็เลย มันก็เลยได้ไม่เต็มที่
มากก็ ส่วนมากก็โจมตีพระ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คัดค้านกันเยอะอะคืออยากจะให้แค่จับสึกอย่างเดียว คือไม่อยากที่จะมาสร้างเงื่อนไขว่า จะต้องออกกฎหมายเฉพาะให้แก่ ให้แก่พุทธอย่างเดียวไง
ไม่มันยังไม่มีกฎหมายยกเลิกเลยตอนนี้
ว่า มันจะมันจะไอเนี่ยมันผมก็ไม่รู้อะนะผมแต่ว่าผมก็สงสัยอยากจะถามเหมือนกันว่า สมมติว่าเราออกกฎหมายเอาผิด สีกาสีเกเนี่ยมันจะลดลงไหมไอเรื่องกรณีข่าวเฉาพระเนี่ย ผมว่าไม่หมดนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีอยู่แล้วมันไม่มีทางหรอกที่ศาสนาไหนมันจะมีนักบวชที่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันเป็นไปไม่ได้ ทุกศาสนาเลยนะไม่ใช่เฉพาะพุทธอย่างเดียว มันคนไทยเนี่ยมัน อย่าหาว่าผมว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยคุณตั้งมาตรฐานสูงเกินความเป็นจริงอ่ะ
อืม
คุณ วางมาตรฐานในสิ่งที่มันทำไม่ได้อ่ะเหมือนในเนี่ย เหมือนพระห้ามรับเงินรับทองอ่ะคุณจำได้ไหมที่ผมเคยถกกับคุณบ่อยๆอ่ะเรื่องเนี้ย
อ่า
ว่าหลักการของพุทธศาสนาเนี่ยเขาเขียนไว้อย่างนั้นน่ะเขาเพื่อไม่ต้องการให้พระสงฆ์นะสะสมเงินทองความหมายจุดประสงค์อ่ะ แต่มันมีพุทธดำรัสบอกว่า พระวินัยไหนที่เห็นว่าใช้การไม่ได้ ปรับได้ก็ปรับ เขาไม่เข้าใจครับว่าปรับ พอพอพอไปคุยอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาก็บอกเอ้าอย่างนี้ธรรมะพุทธเจ้าก็ไม่ใช่อากาลิโกสิขัดพระพุทธพจน์โอ้ยมึงก็เข้าใจอากาลิโกมึงก็เข้าใจมั่ว ปนกันไปหมด อากาลิโกนะเขาใช้เลือกในมรรคมรรคสี่ผลสี่ เขาใช้โลกุตละไม่ใช่โลกิยะโลกิยะทั้งหมดนะมันเป็นมันขึ้นอยู่ภายใต้ มันไม่ใช่อากาลิโก
อืม
อืม มันเป็นธรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงกันอยู่ตลอดเวลามันคนละเรื่อง เอาไปปนมั่วซั่วกันไปหมด คือศึกษาพุทธก็ได้ยินเขาพูดมาแต่คัมภีร์ตัวเองไม่อ่านเนี่ย ทีนี้มันก็ไปสร้างมาตรฐานสร้างภาระให้พระจนเกินความจำเป็นไง
อืม
ในกรณีคุณก็ไปบอกว่า เฮ้ยมาบวชเนี่ยมึงจะต้องเป็นพระอรหันต์กันทุกรูปเลยขนาดนั้นอ่ะ
<laughs>
มัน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 จะเป็นไปได้เลยแล้วต่อให้คุณเอามาตรฐานกันจริงๆอ่ะมันจะมีพระสักกี่รูปอ่ะ ใช่ไหม สมมติว่าถ้าเกิดพระมีจำนวนน้อยเนี่ยถ้าเกิดเกิดศึกสงครามขึ้นมาเนี่ย เขาฆ่าพระตายหมดเนี่ยเอาจะเอาจะเอาพระที่ไหนมาสืบทอดศาสนาจริงป่ะ
อืม
ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะซ้ำรอยที่ศรีลังกานะผมประเด็นน่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผลิตไว้เยอะๆอะดี เพราะว่าการบวชเนี่ยคืออะไรรู้ไหมการบวช คือถ้าไม่มีการบวชเนี่ยคุณลองคิดดูนะคุณลองคิดเล่นๆดูนะ ถ้าไม่มีการบวชประเพณีการบวชเนี่ยคุณคิดว่าศาสนาพุทธจะอยู่ได้ไหมคนคนจะศึกษาพุทธไหม คุณว่า
อืม
คนมันไม่เรียนนะ ถ้ามันมีสภาพแวดล้อมมันไม่บังคับเนี่ยอยู่ดีๆคุณจะให้คนอยู่ดีๆมันไปเรียนพุทธเฉยๆเนี่ยมัน คนคิดว่าคนคนคิดว่าคนมันจะศึกษาเหรอ หนึ่งเรียนบาลีก็ไม่ได้หาเงินก็ไม่ได้เอาพูดก็พูดกันตรงๆอ่ะเอา เออ ธรรมะบางเรื่องถึงจะดี แต่ว่ามันไม่สอดคล้องกับเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยใครจะสนใจ ผมถามดิ แล้วมันมีสักกี่คนนะที่จะมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณในทางพุทธอ่ะ เอาเนี่ยผมไม่ต้องพูดพูดผมไม่ต้องพูดไกลหรอกเอาอย่างกรณีคุณเป็นตัวอย่างก็ได้ ขนาดคุณเป็นพุทธศาสนิกอ่ะ ถามว่าความรู้พุทธศาสนาคุณมีสักกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ดูถูกนะขอโทษนะ พอเราคุยกันได้เราเป็นเพื่อนกัน
ผมรู้ก็ก็ก็รู้ศีลห้าไง
ถาม เอ่อ
ผมก็รู้ศีลห้าก็มรรคแปดมรรคมีองค์แปด
ถ้าคุณ ถ้าคุณเทียบกับผมเนี่ยใครมากกว่ากันอ่ะผม
ฮะ
ผมผมให้คุณตอบ
ไป
คุณคุณกับผมนะใครมากกว่ากันด้านความรู้ด้านศาสนาพุทธเนี่ย
คุณก็พอดี
เห็นไหม แต่ทำคุณศรัทธาเพราะอะไรอะศาสนาพุทธอะคุณศรัทธาเพราะคุณอ่านมาเยอะหรือว่าคุณศรัทธาเพราะขนบธรรมเนียมประเพณีสภาพแวดล้อมมันทำให้คุณศรัทธาในพุทธศาสนา
สภาพแวดล้อม
ทุก คำสอนก็มีส่วนหนึ่ง และคราวเนี้ยถามว่า ถ้าคุณจะให้คนพุทธเนี่ยมันไปศึกษาเองอ่ะโดยที่ขนบธรรมเนียมประเพณีมันมันไม่ได้ฝังอยู่แล้วอ่ะ ผมก็เป็นตัวอย่างคนหนึ่งที่ผมศึกษาพระไตรปิฎกแต่ผมก็ไม่ได้นับถือพุทธคุณเห็นป่ะ
อืม
เห็นไหมคุณเห็นเคสหรือยัง
เพราะเพราะมันไม่ได้อยู่ที่ความรู้หรอก
เพราะฉะนั้นจารีตประเพณีมันสำคัญ
มันอยู่ที่ความ
ในการที่จะรักษาศาสนาถ้าเรามองในแง่ของคนพุทธนะพูดถึงอ่ะ ใช่ไหม
เออมันมันไม่ได้อยู่ที่ความรู้
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาไปเชื่อเอง
มันอยู่ที่ความศรัทธาด็อกเตอร์
ถูกแล้ว ถามว่า คุณไม่ฝังไว้ในขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ฝังในรูปแบบอื่นๆน่ะผมถามว่าปล่อยให้ไปศึกษาเองเนี่ยคุณคุณคุณคิดว่าจะมีคนศรัทธาสักกี่คนนะ
ตรงนี้ผมว่าเขาศรัทธาเพราะเพราะความเชื่อ
น้อย น้อยมากๆถ้าไม่แฝงอ่ะมันก็เป็นปรัชญาอย่างหนึ่งของการดำเนินชีวิตไง ใช่ไหม
อืมใช่
เพราะฉะนั้นสถาบันศาสนาเนี่ยจำเป็นสำหรับศาสนานั้นมากโดยเฉพาะศาสนาที่มีคำสอนที่ซับซ้อนมากๆอย่างเช่นศาสนาพุทธอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
อืม
แต่ศาสนาพุทธมันต่างจากศาสนาคริสต์นะจะโก้
อันนี้ผมพูดใน ใน ใน ในทางวิชาการนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันไม่เกี่ยวข้องกับผมอยู่แล้วไงสมมติ คุณจะหมิ่นประมาทศาสนาตัวเองจะด้อยพระต่างๆนานามันก็ไม่ได้มีกับผลกับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนพุทธไง แต่มันมีผลกับพวกคุณเองอะ พวกคุณยิ่งด่าพระยิ่งไม่ตักบาตรคุณก็ทำลายศาสนาตัวเองอะ เพราะนี่คุณไปตั้งเงื่อนไขให้พระ น้อยลงทุกทีทุกที อย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าคุณไปหลงตามกระแสสื่อเนี่ย ผมถามว่าใครเป็นคนทำลายพุทธศาสนาศาสนาอื่นหรือศาสหรือว่าพวกคุณเองถามแค่นี้ ผมก็เลยถามไงว่า คุณมั่นใจหรือว่าถ้าเกิดสมมติคุณตั้งกฎเงื่อนไขอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ พระจะทำความผิดน้อยลงศาสนาจะอยู่ยั่งยืนอยู่ยงต่อไปเนี่ย เพราะสื่อเนี่ยมันยังไงยังไงมัน สื่อยังไงยังไงมันรู้ว่าจุดอ่อนการทำข่าวอย่างเงี้ยมันได้เงินมันก็ทำ ทำไมมันไม่ออกข่าว อ่า ว่าศิษยาภิบาลเอากับลูกศิษย์ตัวเองโต๊ะอิหม่ามเอากับคนเอ่อกับกับลูกศิษย์ตัวเองทำไมไม่ออกอ่ะ ทั้งทั้งนี่มันก็มีใช่ไหมล่ะทำไมไม่ออกอ่ะออกทำไมอ่ะออกมันไม่ได้ข่าวไม่ได้เงินอ่ะ ใช่ป่ะ
อืม
เออ อ้าวหรือว่าผมพูดถึงบางคนก็ได้ผมไม่เอ่ยชื่อนะ บางคนอ้างตัวเองว่าเป็นนักวิชาการทางศาสนา แต่ถามว่า ออกแต่งตัวเรียนแบบสงฆ์พอมีคนตำหนิก็บอกว่าเอาเนี่ย เอ่อเอาทำไมอ่ะสิทธิเสรีภาพส่วนตัวผิดตรงไหนอ่ะเออกูก็ไม่ได้ว่ามึงผิดหรอกแต่ประเด็นน่ะมึงกล้าแต่งอย่างนี้กับศาสนาอิสลามไหมล่ะ มึงกล้าแต่งกับคนนอกศาสนาไหมก็เสรีภาพเหมือนกันไม่ใช่เหรอ คุณเห็นข่าวนี่ไหมข่าวอะไรนะไอ้ ฮะข่าวอะไรนะลุงโทนี่อ่ะที่แต่งตัวเป็นชาวมุสลิมอ่ะ เขาไม่ได้แต่งตัวเป็นชาวมุสลิมหรอกขอโทษแต่งตัวเป็นเหมือนเหมือนคนอาหรับอ่ะ คนมุสลิมพี่ยังไม่ยอมเลย
อืม
เนี่ยคุณในศาสนาตัวเองอ่ะคุณคิดดูดิ คนพุทธแม่งเฉยแม่งรุมด่าพระ ด่าพระตัวเองกูไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะ มันก็เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของพวกคุณนะอย่าหาว่าผมหลอกด่าคนพุทธเลยแต่ที่ผมพูดสะท้อนให้ฟังไง
อืม
คิดให้ดีๆครับ ผมไม่ได้อยากที่จะมาประกาศศาสนาตัวเองแล้วแบบอะไรนะแบบ มาพูดซ้ำเติมคน มารอจังหวะคนพุทธ บอบช้ำแล้วก็ซ้ำเติมแล้วเอาศรัทธาตัวเองสูงให้เด่นขึ้นเพื่อเหยียดความเชื่อคนอื่นนะผมไม่ทำนะ ผมสุภาพบุรุษพอ ผมไม่ได้เหมือนศาสนิกบางศาสนาที่พอ คนส่วนใหญ่ เขาเพียงพล้ำเขาบอกช้ำในศรัทธาของเขาแล้วก็เอาเรื่องความศรัทธาของเขาไปซ้ำเติมไปพูด ดูถูกพระ ดูถูกพุทธศาสนาต่างๆนานา
คนบางคน
แต่ผมก็รำคาญคนพุทธบางคนบางบางคนเหมือนกันมันก็ ชอบมาเดาะมาบอกว่าผมเนี่ยอะไรนะหลอกด่าพระหลอกด่าอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งที่มันไม่มีหลักฐาน หาว่าผมจะมาปลอมคำสอนบ้างอะไรบ้างเลอะเทอะ ไม่มี เคยทำที่ไหน คุณก็คุยกับผมมาตั้งนาน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อย่างมากผมก็บ่นคุณเรื่องเดียวนั่นแหละว่าโอ้ยมา เริ่มใส่พระเยซูครึ่งต่อครึ่งแล้วยังไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องกรรมเรื่องเวรอยู่อยู่อยู่นั่นแหละ <laughs> อย่างมากผมก็บ่นคุณแค่เรื่องนี้แหละ เออใช่ไหม อืมแต่ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นความเชื่อของของกันและกันเนาะมันก็ต้องเคารพกันแหละ เห็นไหมรุ่นน้องบอกแล้วใจเย็นๆอาจารย์ป๊อก <laughs> ขอโทษที ผมสไตล์การพูดเป็นอย่างนี้แหละ เออ แล้วคราวนี้คุณมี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 ประเด็นอะไรอีกคือพูดผมพูดตรงๆผมไม่ค่อยได้ตามข่าวนะผมต้องให้คุณเล่าให้ฟังอะว่ามันเป็นมันเป็นมายังไงเรื่องก็เกี่ยวกับกรณี ที่คุณตามเรื่องเกี่ยวกับ พระพระตอนเนี้ยผมผมต้องถามคน คนพุทธเองอะ เอาเงียบไปแล้วเหรอ สายหลุดไปมั้งหรือยังไงโอเค ผมก็จะปิดละปิด ปิดไลฟ์แล้ว ตอนไม่รู้จะคุยประเด็นอะไร เออ สงสัยเขาติดธุระมั้งอ่ะ เดี๋ยวผมจะได้ปิดไปทำธุระต่อนะครับเอาเท่านี้ก่อนละครับขอบคุณ